Weekend นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยากันนะคะ
พัทยา
อะไรอยู่เหรอ คลิปนี้นะคะเราขับด้วย The New Kia Carnival HEV 7 Seater รถครอบครัวสุดพรีเมียม 7 ที่นั่งใหม่ล่าสุดจากเกียรถคันนี้เนี่ยเป็นไฮบริดด้วยนะคะ
เกียเนี่ยเป็นแบรนด์รถระดับโลกจากเกาหลี KiaThailand ก็อยู่ในไทยกว่า 20 ปี เรื่องคุณภาพแล้วก็การบริการหลังการขายเนี่ยมั่นใจได้แน่นอน
ความพิเศษของรถคันนี้มีที่ติด ISOFIX ถึง 4 จุดเลยนะคะ ทั้งแถว 2 แล้วก็แถว 3 นะคะ แล้วแถว 2 นี่กว้างมาก ๆ คุณพ่อเนี่ยสามารถติดได้อย่างง่ายดายข้างหลังจุของได้เยอะมาก ๆ กระเป๋าเดินทางหลังรถเมื่อกี้นะใส่ของได้หมด ใครเดินทางต่างประเทศกระเป๋าเยอะกว่านี้ก็สามารถพับเบาะได้ ดีมาก อีกหนึ่งฟังก์ชันที่มิวชอบ walk through access เดินจากแถว 3 มาข้างหน้าก็ได้ตอนเข้าไปเนี่ยก็สามารถเดินทะลุเข้าไปข้างในได้เลย คันนี้มิวได้ลองขับแล้วนะ
ตื่นเต้นจริงเหรอคุณแม่
ผู้หญิงขับได้อะพวงมาลัยเบา ขับง่ายมากเลยจริงๆปกติมันเป็นคนขับรถไม่ได้เก่งมาก
ขับง่ายจริง ยืนยัน
<laughs> คันนี้สามารถขับได้
ส่วนด้านความปลอดภัยนะคะ ก็มีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะรอบคัน ที่ช่วยให้ครอบครัวที่มีลูกเล็ก ๆ หรือผู้สูงอายุรู้สึกอุ่นใจแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเวลาเดินทางไกลค่ะ ที่สำคัญรับประกันคุณภาพรถ 7 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงตลอด 7 ปี Kia Carnival เขาคิดมาครบเพื่อครอบครัวแล้วค่ะ
ใครนะคะที่มีลูกเล็กแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเยอะแนะนำเลยนะ The New Kia Carnival HEV 7 Seater Test Drive ได้ที่โชว์รูมเกียทั่วประเทศ ไป ลุย พักผ่อนตามอัธยาศัยเด็กๆจะหลับแล้ว